แล้วเรียบ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ
ย นึกว่าไหนใครมาด้วย
้ มาคนเดียวครับ
อ๋อมาคนเดียวเลย
ครับผมชอบบินเดี่ยวครับ
อื้อหือ
ดังแล้วบินเดี่ยวครับ
มาจากทางไหนเนาะแปลกๆนะนี่เราเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียง ที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บอง蚓ดี้แล้วก็เพจบอง蚓ดี้ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่ในรายการ EP ที่ 5 แล้วนะครับ พี่น้องเครื่องเสียงสำหรับรายการตามไปดูนะฮะที่ผมพาทุกท่าน ไปดูเครื่องไปดูเจ้าของเครื่องเสียงถึงที่บ้านเนาะโอ้ยายคอยายตราวัด <laughs> พูดถูกพูดผิดนะครับ อาจจะมีพูดภาษาเขมรปะปนกันบ้างนะครับ พอดี เป็นคนที่พูดภาษาเขมรนะครับ พื้นบ้านภาษาพื้นบ้านเนาะก็ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะบางท่านก็เข้าใจ ก็รู้ว่ามี FC หลายๆภาคนะครับ ก็อยากให้ FC เข้าใจผมนิดนึงเนาะภาษาพื้นบ้านผมคือพูดภาษาเขมร ยายเขมร ก็จะพยายามพูดเขมรให้น้อยที่สุดนะจริงๆก็อยากพูดเขมรปนไทยไปเลยนะยายปลอนเคนียตะเลยบัตรเพื่อความสนุกสนานของคลิป <laughs> อ่ะสำหรับEP นี้ EP ที่ 5 เนี้ยผมจะพาทุกท่านไปหาเจ้าของเครื่องเสียงถึงที่บ้าน ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้ ในเมื่อเข้าพรรษาแล้วไม่มีงาน จะเป็นใครที่ไหนไม่ใช่ใครที่ไหนอู้ยายคอติดได้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือสัญญาซาวน้องชายผมเองเนาะเสียวุฒิสัญญาซาวนะครับ อยู่ บ้านโคกเหล็ก บ้านโคกเหล็กตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวเราไปกันเลย คลิปนี้การเดินทางมันไกลนิดนึง ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายระยะเวลาการเดินทางให้บรรยากาศข้างทางให้ชมกันนะครับ เราค่อยไปชมกันที่ร้านเลย ว่าเขากำลังเปิดร้านอะไรอยู่นะตอนนี้อ่ะไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มา ถึงร้านเขาแล้วนะครับ เป็นร้านเนื้อย่างนะครับ โอ้บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ แจ่มๆเลย โอ้ ชื่อร้านจัดเต็มนะครับ
พี่กิตนั่งตรงไหนครับพี่กิต นี่ครับตรงนี้เลย น้องเนาะกี่เตาครับ สองเตา
เหมือน หน่วยบริการดีมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ
ย นึกว่าไหนใครมาด้วย
้ มาคนเดียวครับ
อ๋อมาคนเดียวเลย
ครับผมชอบบินเดียวครับ ดังแล้วบินเดียวครับ
มาจากทางไหนเนาะแปลกๆนะนี่เราเนี่ย
<laughs>
นั่งกันพี่แป๊บนึงครับ
ได้ เนี่ยฮะ จัดเต็มหมูกระทะบุฟเฟ่ทะเลรวมโลละ199 บาทนะครับ เป็นร้านของ น้องวุฒิเสียวุฒินะครับ สัญญาซาว ก็จะอยู่เส้นนี้จะ ทางนี้จะไปห้วยราชนะครับ เส้นนี้ก็จะออกไปเมืองโพสตึกฝั่งนู้นครับ โอ้คนเยอะมาก โอ้วุ่นเลยครับเสียวุฒิวันนี้วุ่นเลยฮะ
วุ่นเลยครับวันนี้
โอ้น้ำจิ้มเป็นจะแซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย มีอะไรบ้างครับวันนี้ดูครับ คือจะเป็นแบบว่าตัก แล้วเอาไปชั่งนะครับไปชั่งตรงโน้นนะครับ ชั่ง เราก็จะ เก็บตังค์ตอน อิ่มแล้วนะครับเช็คบิลตอนทีหลังนะครับ ชั่งกิโลนะครับเป็นแบบชั่งกิโลนะครับ โอ้มีเสียงเพลงด้วยผมลืมเลยติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศดีครับ ซอกกราวคันยืงก็ เฉพาะ YouTube ก็มาแล้วนะครับ ดีเจนายโอนก็มาแล้วนะฮะ มงคลสตูดิโอมงคลซาวสตูดิโอก็มารีวิวแล้วนะครับ มีแต่บองดำนะครับมาหลังสุด มาทีหลังเขาเลยนะครับ <laughs> แต่ผ่านบ่อยนะครับ มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับเนี่ยเสียวุฒิเอาเสียงกลางมา แล้วก็ power บางส่วนเอามาไว้อยู่นี่นะฮะ โอ้เสียกำลังวุ่นนะครับลูกค้ากำลังเข้าช่วงนี้ น่ากินมากครับพี่น้อง โอ้ มาที่นี่ก็เจอคนรู้จักเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาก่อนนะ เจอคนดังอีกแล้วนะครับนี่โต๊ะนี้ครับโต๊ะนี้คนดังเยอะครับ มาเจอกับ ช่างสงนะครับ PSS นี่สวัสดีครับจุงกะอันนี้พี่ๆที่รู้จักกันครับสวัสดีครับจุงกะ
ครับ สวัสดีครับ
สัมภาษณ์คนมากินเนื้อย่างร้านนี้ก่อน รสชาติเป็นไงครับร้านนี้
อร่อยนะครับ ก็ถูกปากดีครับ
น้ำจิ้มเด็ดไหมครับ
โอ้น้ำจิ้มสุดยอดครับ
น้ำจิ้มเด็ดเบียร์ก็อร่อยครับ
โอ้
ที่มาก็เพราะน้ำจิ้มครับ
อ๋อที่มาเพราะน้ำจิ้มเนาะ
ครับติดใจน้ำจิ้ม
ผมนี่มาหลังเขาเลยนี่ช่องดังๆเข้ามาก่อนช่องเล็กๆอย่างผมนี่มาทีหลังเขา <laughs> ซอกกราวคันยืงดีเจนายโอนอะไรเข้ามาหมดแล้วเนี่ยผมเพิ่งมานะครับ วันนี้จะไปไหนครับ
ครับพอดีเพิ่งมาจากเตะบอลครับ
ช่าง โอ้มาจากเตะบอล
เล่นกีฬากันนะครับเล่นกีฬากัน
เล่นกีฬา
อ๋อเตะบอลด้วยกันบ่ครับ
ครับเตะบอล
อ๋อ จานยัง งานตู้ไม่มีบ่ช่วงนี้
ตอนนี้มียอดเยอะมากครับอาทิตย์ละ2 ใบครับ
อาทิตย์ละ2 ใบอู้เยอะจริงๆครับอาจารย์
เยอะมากเลยครับช่วงนี้
สู้ E70 ไม่ได้แน่นอนเลยอาจารย์
โอ E0 เขากระเสดังมากนี่ก็ต้องยอมรับครับ
แต่โดนเบรกลากล้อไปแล้วอาจารย์
เรื่องนี้ก็ให้เขาแก้ไขเขาเอง
แก้ไขของเขาเองเนาะเราเป็นสื่อผมเป็นสื่อเนี่ยผมไปถ่ายเพราะ FC เขาอยากดูนะอาจารย์แต่ว่าแกกระแสแกกำลังดีโดนเบรกเอี๊ยดเลยลากล้อเลยดู งานตู้ช่วงนี้มีแต่งานตู้ตัวไหนครับเสียงกลางบอก
มีแต่เป็นกลางอย่างเดียวครับ
เสียงกลางเนาะ
ครับผม
ผมไปถ่ายนี่เห็นตู้เสียงกลางอาจารย์นี่คิดถึงอาจารย์เลยนะ
โอ้ลูกค้าทักมาเยอะเลยตั้งแต่อาจารย์ถ่ายไปนะ
จริงอ่ะ
ครับผม
โอ้ต้องดีใจกับอาจารย์ด้วยเนาะ
ต้องขอบคุณไปทางช่องด้วยเลยกันครับที่หางานให้
โอ้ขอบคุณอาจารย์จริงๆนะครับ
สุดยอดเลยครับ
คือมาถ่ายโดยตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับต่างคนต่างมา
เลย
ใครมาใครมาปะ ใครมา วันนี้ก็ไม่ได้นัดกันนะมาเจอกันอีก
วันนี้ผมมาอยากหิวเนื้อย่างร้านนี้นะครับก็เลยมาก็เลยได้เจอกันนะครับนี่เจอกัน
นะครับเชิญเลยครับ ลงชื่อเลยครับเดี๋ยวปีใหม่ผมมาจ่ายครับ
โอ้ สปอร์ตให้อาจารย์ เดี๋ยวผมขอไปโต๊ะก่อนอาจารย์
ครับผมครับสวัสดีครับ
กินให้สนุกนะกินให้อร่อยนะครับครับ
ครับผม
โอ้นี่เจอ คนคุมเครื่องแล้วนะฮะ
ครับ
ของสัญญาซาวนะครับนี่โอ้ไม่เจอกันนาน
ครับผม
กี่เดือนแล้วนี่ไม่เจอกัน
ก็น่าจะ4 เดือนนะครับผม
4 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่งานบ้านสวายโส
ใช่ครับ
โอ้แล้วทำงานอะไรครับไม่ได้ออกงานนี้
ตอนนี้อยู่ทำงานอยู่เรื่องไทยนะครับ
เรื่องแสงไทย
ครับผม
เป็น ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
แผนก QC นะครับ
QC
ครับผสมมิกปูนครับ
ยะ สนอมเดอร์ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
ครับผม
ช่วงว่างๆก็มาอยู่เล่นที่ร้านนี้เนาะ
ใช่ครับช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นเลิกงาน
ครับ
โอ้อะนานๆได้เจอกันทีนะครับ ไม่กินบ่หรือว่ากินแต่น้ำชา
น้ำชาก่อนพี่
โอ
ผม้กินข้าวมาครับ
ฮะ กินข้าวมาแล้วบ่ อันนี้ครับเนื้อย่างนะใครสนใจนะครับ ร้านของเสี่ยวุฒินะครับสัญญาซาว บ้านโคกเหล็กนะครับ ในเจ้าตัวรุนเรียมากเลยครับวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะนะครับ
เปิดทำไม่ว่างเลยครับ
มานั่งได้แป๊บๆนะครับมานั่งกับผม นู่ครับ กำลังย้ายโต๊ะอยู่นะครับ ดูครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันกับแกนะครับเดี๋ยวแกมานั่งให้แก จัดโต๊ะให้ลูกค้าก่อน
ส่วนมาซี
รถแต่รถ
ยังเอาแมวให้พี่ดำ
บุกนาน
โอ้เหงื่อแตกเลยครับ
เป็นวันพี่บางทีวันไหนก็ดีก็ดีไปเลย ไหนไม่ดีก็เงียบส่งซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
อ๋อเรา คือขายยังไงขายเป็นตักเป็นกิโลป่ะ
ใช่ครับตักกิโลกลับบ้าน180 บาท
กลับบ้าน180 บาท
ซื้อนั่งกินที่ร้าน190 บาทเอ้ย199
199นั่งกินที่บ้านเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ เปิดนานยังตรงนี้
เดือน2 เดือนครับ
2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้วก็เข้า2 เดือน แต่ช่วงนี้
แต่ก่อนก็คือวิ่งส่งเขา
ครับตอนนี้วิ่งส่ง ช่วงนี้เด็กไปทำงานหมดไม่มีใครวิ่ง <laughs> ต้องบางทีต้องวิ่งเองครับต้องไปเอง
อ๋อ
ว่าเพื่อลูกค้าเขาแบบ อยู่ไกลอย่างกระสังอย่างอะไรเงี้ยเราไปได้ครับแค่นี้เราไปได้
อ่า อ๋อ กิจการถือว่า เป็นกิจการหลักได้ไหมช่วงนี้
ตอนนี้ยังไม่หลับครับต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองก่อนครับ
อ๋อ
คืออาศัยว่าเปิดให้คนแถวบ้านเขารู้จักแล้วก็บอกต่อปากต่อปากให้เขามา
อ่า
สนับสนุนเรา ให้ลูกค้าก็เริ่มมา
เดี๋ยวว่างจาก เครื่องเสียงเนาะ
ครับ ช่วงนี้ก็ว่างหมดเลยครับยกเว้น เสียง
<laughs> ทุกเจ้าแหละว่างหมด
ไม่มีใครอยู่เลยช่วงนี้
ก็ดีแล้วครับ ได้มี กิจการบางอย่างมาทำแก้สิ่ง
ลุงก็อัดวิดีโอ
เนี่ย อันนี้ใครนะ
อันนี้หลานลูกสาวหลานลูกสาวเพื่อน
หลาน อ๋อ
ครับ ก็ช่วงนี้ก็อาศัยเนี่ยพวกพนักงานพวกสทพวกอะไรเขาก็มากัน
ร้านก็จะอยู่ใกล้ไอ้สำนักงานเทศบาลเนาะ
ใช่เทศบาลตำบลโคกเหล็ก เรื่องอาจารย์
แล้วก็ใกล้ๆกับตรงนี้เขาเรียกอะไรวัดเนาะวั
เงี้ย วัดบ้านโคกเหล็ก วัดบ้านโคกเหล็ก
ดบ้านโคกเหล็กเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ
อยู่เตาเนี่ย
หาง่ายครับ
ครับ หาง่ายครับช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นเส้นหลักไอ้โคกเหล็กเมืองโพเมืองราชเมืองโพตะเสาเนี่ยครับ
ครับ
เราจะอยู่ใกล้ สถานที่ทำงาน
เอาเครื่องเสียงมีอะไรอัปเดตไหม
โอ้ช่วงนี้ยังพี่
ยังไม่ได้
<laughs> ยังไม่ได้อัปเดตครับ
อัปเดตเลยเนาะ อันนี้ก็คือเอามาแค่เฉพาะ
ออเดิร์ฟนั่งชิลในร้าน
นั่งชิลเนาะ ใช้อะไรมั่งมีเสียงกลาง4ใบบ่
ครับเป็นกลางสี่เบสสองครับ
เบส 2 ครับ แล้วก็ power ใช้กี่ตัว
power ใช้ตัวเดียวครับ SAE ตัวเดียว
อ๋อ P X
M10X
10X เนาะ
ครับ
ของ SAE นะครับแท่นเดียว เอามาไว้เปิดเพลงเบาๆนะคลอให้กับ
ใช่
ลูกค้าได้ฟังเนาะ
ตอนนี้ ก็ อย่างนี้ครับ <laughs> มันจะยุ่งๆหน่อยช่วงนี้
อันนี้เพิ่งมีเวลามานั่งกับผมนะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถึงร้านน้องชายผมแล้วนะฮะ
ครับ
ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้
ครับ
ได้ข่าวว่าจะมีซุ่มๆให้ผมมาอีกรอบหนึ่งอยู่นะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าให้ผมมาทำอะไรนะแต่น่าจะมีของเด็ดแน่นอนนะครับต้องรอดูแล้วกัน
รอเปิดตัวมา
รอเปิดตัวรอชมทางช่อง YouTube บองฑำ Indy แล้วกันครับผม ตอนนี้น้องบอกว่ายังไม่เปิดเผยครับ
ซุ่มกันครับซุ่มกัน
ซุ่มครับทุกวันนี้เป็นมวยซุ่มแล้วฮะ <laughs> ซุ่มทำเนาะ ถ้าจะเปิด
ซุ่มทำซุ่มงานเลยครับช่วงนี้
ถ้าจะเปิดตัวก็ต้องรอให้มันพร้อมกว่านี้ก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวน้องบอกว่าเดี๋ยวจะชวนบองฑำมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อ่ะได้ครับได้ครับให้แต่แจ้งล่วงหน้านิดนึง
อยากให้มาเล่นทุกวันแหละ <laughs> ถ้าเป็นไปได้นะครับ ฝากให้อาจารย์มงคลพาอาจารย์มงคลมาด้วยครับ
จริงๆชวนเขามาอยู่วันนี้แต่ว่าเขาบอกว่ายี่โหนเขาบอกว่ากู้โหนเขาเหมือนว่าเขาเตรียมตัวไม่ทันนะ
อ๋อ อ๋อ เดินสายเปล่าเลยอาจารย์มงคล
ช่วงนี้เขากำลังบูมครับอาจารย์มงคล
ใช่ <laughs> ทัวร์
ให้เขาเป็นออกงานแทนเพราะบองฑำไม่ค่อยมีเวลาเลย
อ๋อ
เลี้ยงแต่รัฐบาลอยู่บ้าน ไปไหนไม่ได้ครับไปไหนไกลไม่ได้ก็เลยให้
รัฐบาลมีเขาเปล่าครับ
รัฐบาลมีเขาก็เลยให้อาจารย์มงคลเขาวิ่ง ช่วงนี้ช่องเขากำลังมาแรงนะอาจารย์มงคลนะ
โอ้
กับอาจารย์ฮิมุระนี่โอ้ใกล้จะผ่านแล้ว
ตอนนี้จามแล้วครับตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวว่าจะไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวเขาก็มาคอมเมนต์อีกไม่ชวนอีก
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งส่วนมากถ้ามาก็จะจองโต๊ะโทรมาก่อน
อร่อยครับมันที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับร้านเนื้อย่างนี่นะฮะ การันตีเลยครับน้ำจิ้มนี่เด็ดมากครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ
อ่ะฝากเลยอ่ะ
แล้วฝากร้านหมูกระทะด้วยครับจัดเต็ม นั่งร้าน199 บาทครับซื้อกลับบ้าน180 บาท
อืม
มัน
อันนี้คือเวลาตักมาเราต้องชั่งกิโลก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ชั่งกิโลก่อนเนาะ
ชั่งกิโลชั่งกิโลแล้วก็รู้จำนวนว่าเหมือนว่าเอาแค่นี้อิ่มไม่อิ่มแล้วก็ตักเพิ่มได้
อ๋อ
ครับ
อ่ะ ต้องชั่งกิโลก่อนนะครับนี่ตักใส่ถ้ามากินที่ร้านก็ตักใส่เนี่ยถาดแล้วก็ชั่งกิโลนะครับ แล้วก็มาปิ้งกิน
บรรยากาศดีครับตอนเย็น
ดูครับ
บรรยากาศลม
เอาฝากร้านน้องชายผมด้วยแล้วกันครับของสัญญาซาวนะครับวันนี้มาแบบชิวๆนะครับ
มาชิวครับท่าน
ชิวๆมานั่งเล่นมาคุย
ครับ ขอบคุณพี่ๆเลยนะครับก็ ถ้าไม่มีพวกพี่ก็ไม่รู้จักกันนะ <laughs> บางทีเขาว่าใครวะใครวะ มันต้องทำหลายๆด้านจะรอแต่ด้านเดียวมันก็ไม่ได้
ใช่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 ถูกแล้วครับ
ใช่ บางทีมันก็อยู่ยุคนี้เนาะแล้วก็โรคเยอะอะไรเยอะเราก็ต้องระวังด้วย
ใช่ อืม เครื่องเสียงยุคนี้มันปิดเทอมอะเนาะปิดเทอมตั้งจริงๆมันปิดเทอมนานแล้วแหละเครื่องเสียงอะ
นะ ใช่มันช่วงเข้าพรรษาด้วยพี่
ใช่เอาน้ำเทใส่นี่มา
เข้าพรรษาก็เลย เข้าพรรษาก็เลยต้องแบบ หยุดแบบ เนาะอย่างทุกอย่างนะครับดนตรีรถแห่
ใช่
มันก็ต้องหยุดเพราะว่าในช่วงเข้าพรรษานี่ก็ไม่มีแล้วแต่ว่าถ้าปกติช่วงนี้มันจะเป็นรถแห่
ใช่
on tour เนาะเราจะ
ใช่ใช่
เข้าไปกรุงเทพกันแล้ว
งาน on tour ช่วงนี้ปกติแต่ว่ามันเป็นโรคระบาดไงมันก็เลยไปไหนไม่ได้ติดแงกกันหมด
ครับ ครับใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ <laughs> ช่วงนี้ อันไหนได้ก็เอาไว้ก่อนครับ
อืม
ช่วงไหนช่วงนี้ก็
ขยับเอาครับ ทุกคนก็ต้องทำมาหาเลี้ยงครอบครัวครับ
ใช่
เนาะ ก็ต้อง ขยับหาเอาเองครับของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะกิจการของแต่ละคน
ใช่ มันก็อาศัยว่าคนรู้จักเยอะ แล้วก็
ดีแล้วครับดีแล้ว
เราก็รู้จักคนโดยที่ว่าเครื่องเสียงนี่นะครับ
อืม
เขาก็มา ในนามเครื่องเสียงบ้างเราค้าขายมาก่อนเขาก็รู้จักเราโดยที่ว่าเออกูเคยขายของมาก่อนเว้ย
อืม อืม
เขาก็อยากมาช่วยอุดหนุนมาช่วย อุดหนุนตลอดแหละครับ
ใช่ใช่
ถ้าคนแถวนี้เขาจะมาตลอดเลยเขาจะรู้เลยว่าเออคนนี้เขาเคยขายของมาไหม
ใช่
ใช่ พี่มา หนึ่ง ครั้งแรกมา ไอรีวิวตู้
ใช่
ลำโพง
ใช่
ครั้งที่สองมา รีวิวผมเลยไอที่
ที่ร้านเนื้อย่างข้างในนู่นในห้วยราช
ใช่ร้านเนื้อย่างที่ห้วยราช
ไอ้ร้านเดิม
ครับร้านหน้าห้วยราช
ร้านเดิมคืออยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
ครั้งที่สามก็
เป็น ร้านเดิมคือตักไปกินที่บ้านอย่างเดียว
ใช่ชั่งกิโลอย่างเดียวชั่งกิโลกลับบ้าน
ชั่งกิโลซื้อไปกินที่บ้านอย่างเดียว
ครับ
ทีนี้หมดสัญญาเนาะที่นู่น
หมดสัญญาครับหมดสัญญาแล้วก็มา
หมดสัญญาก็เลยมาเปิดที
ที่บ้าน
่ของตัวเองเลย
ครับ
ก็เปิดเป็นร้านเลยเป็นร้านนั่งนั่งก็ได้ซื้อไปกินที่บ้านก็ได้
ครับ ใช่
ซื้อไปกินที่บ้านก็จะถูกหน่อย
ถูกหน่อยครับ
180 บาทต่อกิโล
180 บาทต่อกิโลครับ อยู่นี่มันก็จะดีหน่อยที่ว่ามีบรรยากาศ
อ่า
มีบริการน้ำจิ้มมีอะไรทุกอย่างเลยครับ
ใช่ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
ครับ
แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้า
ครับ
อยากซื้อไปกินที่บ้านก็ได้
ใช่
อยากนั่งกินที่นี่ก็ดีนะครับ
อันนี้ก็ มันจะน้อยๆหน่อย ครับบางทีส่วนมากคนเขาจะมาในช่วงเวลาเนี้ย
อ่า
2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งเนี่ย
ใช่
ในระยะเวลาเนี่ยครับ
อันนี้เราเปิดกี่โมง
ก็เปิดตั้งแต่11 โมงครับ
11 โมง
ตั้งแต่เช้าเตรียมของเสร็จเราเปิดเลยเตรียมของเสร็จก็เปิดให้ตักกลับบ้านด้วยก็นั่งกินที่นี่ด้วย
อ่า
เพราะว่าช่วงกลางวันก็ไม่ค่อยมีคนนั่งกินเท่าไหร่พี่ก็ประมาณสองโต๊ะสามโต๊ะงี้แต่ซื้อกลับจะซื้อกลับเยอะ
ใช่ อ๋อเขาจะซื้อกลับอย่างเดียวแล้วช่วงกลางวัน
ครับซื้อกลับเยอะใช่
ก็คือมาได้นะครับตั้งแต่11โมงเช้านะครับ11โมงเช้าถึงประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ใช่ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะนั่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆกำหนดการก็คือประมาณ3 ทุ่มอะเนาะ
ใช่ครับ ประมาณเนี้ยกำหนดการ 3 ทุ่มครึ่งก็เริ่มปิดแล้วครับว่าให้เกียรติทางหน่วยงานเขาที่เขา
อืม ครับผม
ป้องกันในช่วงป้องกันโรคช่วงนี้
อืม
ให้เกียรติเขาก็คือเราปิดแต่สามารถนั่งได้ข้างในก็คือปิดไฟข้างนอกนั่งกินข้างในได้ เวลาก็กลับ
เนี่ยครับวันนี้ผมก็พามาดูอีกหนึ่ง กิจการของสัญญาซาวนะครับที่ ลงทุนนะครับที่ลงทุนทำจริงๆก็เขาก็วิ่งส่งเนื้อย่างมาส่ง พวกเนื้อเนาะ
ครับ
พวกเนื้อพวกกุ้งอะไรเนี่ยให้กับตามร้านเนื้อย่างมานานแล้วแหละ
พวกสไลนางหมึกกรอบ
เออ
พวก ทุกอย่างครับ แล้วแต่เขาจะสั่ง
เออ ตามร้านเนื้อย่างเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ในเมืองปิดตัว
อ๋อ
ปิดตัวเราก็ต้องมาผันตัวเองให้มาให้เดินให้ได้ช่วงนี้
อ๋อคือแต่ก่อนเราส่งในเมืองใช่ไหมแต่นี่ในเมืองปิดตัวเราก็ต้องผันมา
ครับ ใช่ผัน
เปิดเองเนาะ
มาเปิดเองดีกว่า
อืมอ่ะ
คือ อยากให้มัน คือพูดง่ายๆเรารู้วัตถุดิบตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปพี่ <laughs> ต้องเอามาลง
ใช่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 
เยอะมันคล้ายๆว่าเป็นธุรกิจครอบครัว
ครับผม
ก็มีคนในครอบครัวมาช่วย
ครับ
ดูแลตลอดอย่างพวกน้าพวกน้องพวกอะไรก็จะมีคนมาช่วยตลอด
โอเคเลย
ใช่ครับ ก็คืออาศัยว่าคนแถวบ้านเรากินง่ายออกจากบ้านมาได้นั่งกินตรงนั้นตรงนี้
ครับ
ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปถึงเมืองพี่
อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้สบายๆนะครับผมไม่ได้ไปรีวิวให้ดูนะครับเนี่ยถ้าจะไปรีวิวก็เครื่องเสียงอยู่ตัวนั้นแต่ว่าผมไม่รีวิวดีกว่าคลิปนี้เดี๋ยวรอมี
เซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์นะครับสำหรับสัญญาซาวเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ผมบอกเลยว่าสัญญาซาวเขาจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ว่าขออุบไว้ก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้บองคํามาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอจังหวะ
ให้อะไรมันดีให้อะไรมันดีขึ้นก่อน
รอจังหวะดีๆก่อนครับ
ครับ
คุยกันแล้วเดี๋ยวมาให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอนั่งทานก่อนนั่งทานแล้วก็นั่งคุยกับสัญญาซาวก่อนเอา ฝากร้าน
ครับฝากร้านหมูกระทะจัดเต็มเลยครับ
ครับ
ถ้าโทรมาก่อนก็ได้ครับ 0931625944 Facebook ธนโรจน์เจริญรำครับ ทักมาได้เลยครับ ทักส่วนตัวมาได้เลย
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นสบายๆประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งทานแล้วก็นั่งคุยกับทีมงานก่อนนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับร้านหมูกระทะจัดเต็มบ้านโคกเหล็ก ตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ร้านของเสียวุฒิสัญญาซาวด์ครับผมสวัสดีครับ